สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะ วันนี้นำแนวทางตัวเลขจากความฝัน ฝันในคืนวันพระนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ เป็นความฝันของคนอื่นนะคะ ที่นางแม่นำมาจากกลุ่มทำนายฝันจาก Facebook ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันกันเลยค่ะ ฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ซื้อรถยนต์มาใหม่เอี่ยมเลย ในฝันไม่เห็นทะเบียนรถ แต่รถที่ท่านใช้ปัจจุบันคือทะเบียน สองศูนย์แปดห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขนย้ายบ้านจากบ้านหลังเก่าเพื่อที่จะไปบ้านหลังใหม่ ในฝันคือบ้านหลังเก่าเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ปัจจุบันนี้ท่านผู้ฝันอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับสี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าโปรยขนมจีนให้กับแมวซึ่งเป็นหุ่น สักพักแมวกลับกลายมีชีวิตหลายตัว ท่านผู้ฝันชอบตัวเลขแมวที่แปลคือ ห้าสามเก้า ห้าสามเจ็ด หนึ่งสาม และหนึ่งห้า ต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นผู้ชายเขายืนอยู่ และเห็นที่เสื้อเขามีราคาติดไว้เป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ปลาช่อน แล้วเห็นปลาช่อนตัวใหญ่มากๆ เท่ากับรถซาเล้งของท่าน ท่านผู้ฝันได้นำปลาช่อนไว้ข้างหน้ารถ รถที่ฝันถึงทะเบียน หกสองแปด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันสองเรื่อง เรื่องหนึ่งฝันถึงคนที่เขาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี และอายุ สี่สิบแปด ปี ทั้งสองคนอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบทับหนึ่งสี่ห้า และอีกฝันหนึ่งยังฝันถึงคุณครูที่โรงเรียนเก่า ฝันถึงเพื่อนเก่าอีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับมอเตอร์ไซค์แล้วมีคนขับมอเตอร์ไซค์พุ่งลักษณะคล้ายจะเข้ามาชนท่าน แต่ว่าในฝันท่านขับรถหลบได้ รถที่ขับในฝันทะเบียน สามห้าหนึ่งเจ็ด ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าขึ้นไปบนรถเห็นคนเยอะมากเลย ในฝันท่านเห็นทะเบียนรถลักษณะคล้ายจะเป็นตัวเลข สามห้าหกเก้า แต่ปัจจุบันนี้ท่านผู้ฝันใช้รถทะเบียน เก้าหกเก้าสอง มานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นพระมหากษัตริย์ยื่นลอตเตอรี่ให้ ในฝันท่านจำได้ไม่ค่อยชัด เห็นเฉพาะเลขหน้าเป็นตัวเลข สี่สองแปด ส่วนเลขท้ายของลอตเตอรี่มองไม่ค่อยชัดเลย ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นรถตัวเองมีรอยถูกเฉี่ยวชนบริเวณหน้ากระโปรงรถ ในฝันตกใจมากเลย รถที่ฝันถึงทะเบียน หกห้าเก้าเก้า ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าตัวเองขายลอตเตอรี่ แล้วเลขที่ออกในฝันหมายเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคือ หนึ่งหนึ่งสี่ ต่อจากนั้นจึงได้ตรวจดูเห็นมีลอตเตอรี่อยู่ที่ตัวท่านสองใบ ซึ่งมีเลขท้าย หนึ่งหนึ่งสี่ อีกด้วย ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองทำบุญทำเตรียมขนมใส่จาน แล้วได้ท่องตัวเลขนี้ท่องบ่อยๆทั้งคืนเลย คือหมายเลข สี่สองสองหก และ สี่สามหนึ่งเจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับรถกระบะทะเบียน ห้าหนึ่งห้าหก แล้วรถไหลถอยหลังไปไกลมาก ในฝันท่านผู้ฝันกลัวจะตกเหว จึงขับรถหักลงข้างทาง เลขกุญแจของรถที่ขับในฝันคือ ห้าสี่ศูนย์เจ็ด ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงเผลอหลับตอนหัวค่ำและฝันเห็นตัวเลขแวบๆ จะเป็นหมายเลข เก้าสี่สามสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีเสียงผู้ชายบอกลอตเตอรี่ ในฝันเขาบอกหมายเลข สามห้า ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นเพื่อนในเฟซ เขาพาขับรถไปทำบุญที่ภัตตาคารที่วัด รถที่ขับในฝันสีน้ำเงินทะเบียน แปดหกเจ็ดศูนย์ แต่ความจริงแล้วเพื่อนของเขามีรถฟอร์ดจริงๆ สีขาวทะเบียน แปดเจ็ดศูนย์สี่ ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันเห็นตัวเลข หกหนึ่งเจ็ด ลักษณะคล้ายเป็นสีดำอยู่บนหลังคารถ และจากนั้นยังเห็นเป็นตัวเลขสีขาว เก้าศูนย์หก อยู่บนพื้นดิน และท่านผู้ฝันยังได้ท่องหมายเลขนี้ท่องอยู่ทั้งคืนอีกด้วย คือเลข หกหนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์หก ซ้ำๆในฝัน ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองขับรถชนคนอื่นเสียชีวิตทันทีเลย รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน สามแปดเก้าสาม ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าลอตเตอรี่ที่ออกในฝันเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคือ สามหนึ่งเก้า ต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่ามีวัวสองตัว น่าจะเป็นวัวแม่กับลูก แล้วเห็นวัวขึ้นไปหลบอยู่บนห้องพระที่บ้านของท่าน บ้านของท่านเลขที่ หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งสอง ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าตัวเองขับรถ และได้ขับรถติดปีกเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้า ได้พาญาติพี่น้องเหาะขึ้นไปเที่ยวอีกด้วย รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน ส สองสามหก ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าค่ะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองนั่งอยู่ที่หน้าร้านขายของ แล้วเห็นรถของเล่นตกลงมาที่หน้า ในฝันเห็นมีหมายเลข ห้าศูนย์สองสอง แล้วยังได้ยินเสียงผู้หญิงพูดบอกว่าให้ดูที่หัวรถนะ ท่านผู้ฝันเห็นที่หัวรถมีหมายเลข เจ็ดสี่ สีแดงแนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่นำมาเสนอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีความสุขเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ